เปิดมากับการเล่นเกมเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เปิดมากับการเล่นเกมก็คือหมายถึงเปิดมาปุ๊บเล่นเลยนะครับตอนนี้ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ คือ สาเหตุที่ผมเปิดมาเล่นๆเลยก็คือ ตอนนั้นนะครับ มันเป็น กำลังอธิบายเลย ตอนนั้นนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆตอนนั้นผมก็อัดคลิปอยู่เลยนะครับพอมาถึงห้องไอดิวิชั่นไอห้องที่มัน เออฆ่าเชื้ออะไรครับเออนั่นแหละ ผมจะกดตัดคลิปแต่มันดันไปกดจบคลิปผมก็เลยมา เอาคลิปใหม่ตรงนี้เลยนะครับ และดวงของผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน ไม่ได้เป็น ดูวิ่ง ติ๊กตัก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  โอเค โอเค สีเขียวตาย นี่ไป นี่ไปกี่คิวนะ สามคนนี้น่าจะออกเกมนะส่วนสีเขียวเข้มน่าจะ น่าจะ ตาย อืมหืม เขียวเหมือนกัน เออเบ็ดคือคือ ล่ำเลยนะงาน สีดำนะ สีน้ำเงิน แล้ว สีน้ำเงินก็สีน้ำเงินเว้ย ไป เอาละสีดำ แกน่าสงสัยแล้วนะ เออ ฆาตกรตัดไฟ อ่า ไปที่ห้องไฟ มีปลื้มด้วย มาจากไหนเนี่ย ไซเลนเฮดก็มาเว้ย หืม ได้ผลปะ <laughs> ผมมองหาสแกนบัตรสแกนบัตร มีคนออกเกม ไม่มันเลย โอ้โหเดินมาพร้อมกัน ไปเสร็จแล้ว ยังฆ่าไม่ได้ยังฆ่าไม่ได้หาเหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อน เพื่อนนี่ว่า เพื่อนที่เราฆ่าได้นะ อืมว่าแต่ตอนนี้อยู่ติดกันเป็นแพ้เลยคน อ่า โอเคไปแล้วไง ออกเกมนะวิง โคคืออะไรวะโคบัวสีน้ำตาลโดนไป นั่นแหละ อุ้ย ทำไมเดินยากจังวะ ผมขอเปลี่ยนก่อนเดินยากจังทำไมจอยสติ๊ก เดาเดา อืมสี่สามสองหนึ่ง โอเค อืม ยัง ยังหาแผนคิวใครไม่ได้เลย ใครมาตรงนี้บ้าง ไม่มี อืม สีดำตาย อ้าว เพื่อนเพื่อนเราฆ่าสามศพแล้วก็ report เองด้วยเซวอน เซวอน ก็เหมือนว่าสีส้มจะสงสัยเซฟอน ตามเขา ตามเขาแล้วกันเนียนตามเขา เอาเพื่อน ออกเกมทำไมเนี่ยโอ้โหเราต้องลุยคนเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค อะ คุณโนเตะออก เตะผมออกเพื่อ นั่นแหละ คุณเลิฟดูก็มีนะเนี่ย ไป อันนี้ก็คือห้องเดิมนะครับโอเคหนึ่งสี่หนึ่ง หกเก้าหกเก้าไป เดี๋ยวข้างบนนะครับ จังหวะนัวแบบนี้ ฆาตกรมีสิทธิ์ที่จะฆ่าได้สูงมาก โอเค ห้อง store ต่อสายไฟ มีคนออกด้วย ต่อสายไฟก่อน เจิบ เจิบโอ้ตรงกันหมดเลย ดีแฮะ โอเค ที่ locker room เจิบมาเจิบมาเจิบมาเจิบ เอาไป อะไรเนี่ย ทำไมกดไม่ติด อืม เขากดทำไม อะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไรเหรออะไรเหรอ อะไรเหรอ อ้าวสีขาวหมดแล้วด้วยเหรอ ไม่มีเบาะแส สีขาวไม่พูดอะไรเลยอะ skip ก่อนแล้วกัน อืมเท่ากันนะครับ ไป ต่อ อ้าวที่บอกคนนี้ก็มีนี่นา ทำไมไม่ได้ดูเฟซตั้งแต่แรกอ่ะ โอเค เสร็จแล้ว ที่ locker room reactor แล้วก็ reactor สีดำตาย แบ็คพิงตายแล้ว ที่ไหนเหรอ เอ้า เอ้า เอ๊ะตกลงเขาจะตอบหรือไม่ตอบกันสีม่วงเป็นคน report นะครับ อืมเกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่มีเบาะแสอีกแล้วอ่ะ skip แล้วกัน นั่นไงผมว่าแล้ว อ่า แล้วก็ลืม locker room ยังไม่เสร็จเลย เร็วว่าไง ดู door lock ก่อนดีกว่า อืมผ่านตรงนี้ผ่านข้างบน ดูข้างบน ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ไปทางซ้ายไปทางซ้าย report เองด้วยนะ อ่าอ่านั่นแหละบอกให้ไม่เบรก เอา ไหนๆก็รู้แล้วว่าเป็นใครนะ